ประวัติ โบ๊ท ธารา หรือ พรต หนุ่มพนักงานธนาคารหน้าตาดี จากละครเรื่องปีศาจแสนกล โบ๊ท มีชื่อจริงว่า ธารา ทิพา เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2539 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ส่วนสูง 183 เซนติเมตรค่ะ เกิดในอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ จบการศึกษาโรงเรียนสำเร็จวิทยา ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ และจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากแผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ ปัจจุบันกำลังศึกษาที่คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โบ๊ท ธารา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการถ่ายแบบห้องเสื้อนางาร่า และเขายังเคยเดินแบบในงาน Bangkok International ด้วยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายหน้าตาดี มีเสน่ห์ บวกกับมีทักษะทำให้เขาได้เล่นมิวสิกวิดีโอ เพลงของศิลปินจีนกษิดิศ ละครที่สร้างชื่อเสียงและมีคนรู้จักเขามากขึ้น นั่นก็คือเรื่อง ไฟรักเพลิงแค้น โดยรับบทเป็นธัญกร ต่อมาก็มีผลงานการแสดงออกมาอีกมากมายเลยค่ะ และบทบาทใหม่กับการเล่นซีรีส์วายครั้งแรก ในบทของบอดี้การ์ดหนุ่มสุดเท่ เรื่องรักมันมหาศาล ส่วนละครเรื่องล่าสุดของโบ๊ทที่กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้ ก็คือเรื่องปีศาจแสนกล ออกอากาศทางช่อง 3 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ สามารถติดตามโบ๊ทได้ทางช่องทาง IG โบ๊ท ธาราทิพาค่ะ